เคล็ดลับตามหลักจิตวิทยาว่าเราจะบ่นสามีของเราอย่างไร ให้เขาทำตามที่เราบอก แถมเขายังอยากอยู่บ้านด้วยนั่นเองค่ะ ก็คือเอาง่ายว่าบ่นแล้วได้ผลนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเค เคล็ดลับก็คือมีอยู่ว่า ก่อนที่เราจะบ่นเขาอะไรเนี่ย เราจะต้องหาจุดชื่นชมเขาก่อนนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าเราอยากจะบ่นเขาเรื่องบ้านใช่ไหมว่า เออ ทำไมเขาไม่ช่วยงานบ้านเราเลย ก่อนที่เราจะบ่นอย่างนี้นะ เราจะต้องนึกก่อนว่า เอ๊ะ เขามีอะไรนะที่เราจะต้องชื่นชมก่อน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ย เขาเคยช่วยเราตัดหญ้าหน้าบ้าน เราก็ต้องชมเขาก่อนนะว่า เออ เธอขอบคุณมากนะที่เธอตัดหญ้าหน้าบ้าน แบบว่าหญ้านี่เกลี้ยงเลย หน้าบ้านสวยงามมากเลย แล้วค่อยต่อท้ายด้วยว่า เธอควรจะช่วยงานบ้านฉันจุดนี้เพิ่มด้วยได้ไหม อะไรลักษณะแบบนี้ เขาก็จะไม่รู้สึกว่าเขาถูกตำหนินะคะ แต่เขาจะรู้สึก